เมื่อปลายฤดูร้อนที่ผ่านมาหลังจากส่างอุ่นเปิงได้นำพากองวัวต่างไปส่งสินค้าที่ตลาดท่าเรือบ้านแม่สามแลบริมฝั่งแม่น้ำสารวินเสร็จแล้วขณะที่เขากำลังนั่งกินข้าวอยู่ในร้านขายข้าวแกงได้มีชายวัยกลางคนรูปร่างผอมบางผมบนหัวงอกขาวโพลนคนหนึ่งเดินยิ้มเข้ามาหาแล้วเอ่ยทักทายยังมีไมตรีขึ้นว่า โอ้มือโชเปอร์ สวัสดีนายฮ้อย ขอนั่งด้วยคนนะ โอ้มือโชเปอร์พี่ชายเชิญนั่งตามสบาย มา มากินข้าวด้วยกัน ส่างอุ่นเปิงเชื้อเชิญ นายฮ้อยจะเลี้ยงเหรอเขากำลังหิวอยู่พอดีแต่ไม่มีเงินซื้อ แกพูดทำตาวาวแสดงความยินดียังเห็นได้ชัดเจน ใช่จะเลี้ยงอยากกินอะไรล่ะสั่งเลยเขาจะจ่ายเงินให้เอง เขาบอกยิ้มตอบแกด้วยความเต็มใจ ชายคนนั้นรีบลุกขึ้นเดินไปสั่งข้าวราดแกงหมูป่ามาจานหนึ่ง แล้วก้มหน้าก้มตาตักกินด้วยความอร็ดอร่อยจนหมดจาน เอาอีกไหม เขาถามแกด้วยความรู้สึกเมตตาแกเงยหน้ายิ้มให้พลางพูดว่า พอแล้วจานเดียวเฮาก็อิ่มขอบคุณมากนะนายฮ้อยช่างใจดีเหลือเกิน ทำไมพี่ชายหูว่าเฮาเป็นนายฮ้อย หูสิเฮาเห็นคนที่ท่าเรือเขาพูดกันวันนี้มีโอกาสจึงได้มาคุยด้วยอยากจะเล่าเรื่องที่เคยพบเห็นมาให้ฟังนายฮ้อยอยากฟังไหม อยากฟังสิเล่ามาเลยเฮากำลังว่างอยู่พอดี ส่างอุ่นเปิงบอกแกแล้วตั้งใจฟัง ชายคนนั้นเล่าว่าแกชื่อซอลาเคยเป็นลูกหาบเดินเท้าหลายปี เมื่อประมาณ3 ปีที่ผ่านมาแกและเพื่อนอีก3 คนได้รับจ้างขนสินค้าไปส่งยังกาดหลวงเมืองฮอดหลังจากขนสินค้าไปส่งเรียบร้อยแล้วต่างก็พากันเดินทางกลับบ้าน วันหนึ่งขณะที่กำลังเดินตามกันฝ่าม่านหมอกหนาไปท่ามกลางดง จู่ๆแกและเพื่อนลูกหาบที่มาด้วยกันก็ได้เดินหลงเข้าไปในมิติที่เร้นลับสถานที่แห่งนั้นไม่เคยพบเห็นมาก่อนเลยในชีวิตต้นไม้แทบทุกต้นล้วนสูงใหญ่ราวกับมีอายุนับร้อยนับพันปีส่วนภูเขาก็สูงตระหง่านจนยอดทะลุหายเข้าไปในก้อนเมฆบรรยากาศเยือกเย็นจนตัวหนาวสั่นสะท้าน เอ๊ะนี่พวกเขาอยู่ที่ไหนกัน ทุกคนต่างพิศวงงงงวยที่จู่ๆก็หลงเข้ามาในแดนป่าดึกดำบรรพ์พันปี แต่ขณะที่กำลังสับสนกันอยู่นั้นพลันเหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้นมีนกยักษ์ตัวใหญ่เท่าคนปีกกว้างสีลายๆคล้ายนกอินทรีตัวหนึ่งบินพุ่งโฉบลงมาแล้วใช้กรงเล็บขยุ่มจับเอาเพื่อนคนหนึ่งไว้จากนั้นมันก็บินขึ้นฟ้าเหินหายไปทางยอดภูเขาสูงเทียมเมฆลูกนั้นแกและเพื่อนที่เหลืออีกสองคนต่างตกตะลึงพอได้สติก็พากันวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต พยายามจะหาทางออกจากแดนดงลี้ลับแห่งนั้นแต่ก็ไม่พ้นยังคงหลงอยู่จนกระทั่งมืดค่ำจึงตัดสินใจหยุดพักก่อไฟกองใหญ่ขึ้นกองหนึ่ง พอตกดึกใกล้เที่ยงคืนภัยลี้ลับที่ไม่คาดคิดว่าจะได้พบเห็นก็เกิดขึ้นอีกเป็นหนที่สองนั่นคือมีสิงโตตัวมหึมาขนคอยาวรุงรังน่าสะพรึงกลัวปรากฏในความมืดมันร้องคำรามลั่นแล้วกระโจนเข้าตะครุบขย่ำคาบเอาเพื่อนของแกอีกคนไปกินต่อหน้าต่อตา แกและเพื่อนที่รอดชีวิตจึงพากันปีนขึ้นไปหลบภัยอยู่บนต้นไม้สูงตลอดทั้งคืนครั้นพอรุ่งเช้าวันต่อมาจึงได้พากันลงจากต้นไม้พยายามจะหาทางเดินออกจากดงมรณะแห่งนั้นแต่ก็ไม่พ้นเพราะคืนที่สองขณะที่พากันไปหลบซุกนอนอยู่ในโพรงหินด้วยความหวาดหวั่นพลันเหตุการณ์ร้ายก็เกิดขึ้นอีกเป็นหนที่สามนั่นคือได้มีมือผีลึกลับขนาดใหญ่ยื่นเข้ามากระชากดึงเอาร่างเพื่อนคนสุดท้ายที่เหลืออยู่หายวับไปในดงไม้มืดโดยที่แกไม่อาจจะช่วยเหลือได้แกกลัวจนแทบจะเป็นบ้ากระโจนออกจากโพรงหินอย่างสุดชีวิตวิ่งบ้างเดินบ้างกระเซาะกระเซิงไปท่ามกลางดงมืดที่มีเสียงกู่ร้องคำรามของเหล่าภูตผีดังแว่วมาจากในดงรอบๆตัวแล้วในที่สุดแกก็หมดแรงกำลังสิ้นสติสัมปชัญญะไปไม่รู้สึกตัวอีกเลย พอรุ่งเช้าวันใหม่ก็กลับฟื้นคืนสติจึงรู้ว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่จึงได้สมสารหาทางออกจากดงมรณะแห่งนั้นต่อไป แกเดินโซซัดโซเซไปถึงกลางดงหญ้ากว้าง ดงหญ้าแห่งนั้นประหลาดมีม่านหมอกหนาทึบลอยปกคลุมขวางกั้นอยู่ราวกับกำแพงสีขาวมองไม่เห็นเส้นทางทางเบื้องหน้าเลย แกเห็นดังนั้นก็ชะงักไม่กล้าเดินเข้าไปหยุดยืนละล้าละลังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีแต่แล้วทันใดนั้นพลันเสียงกรีดร้องก้องก็ดังแว่วมาจากท้องฟ้าทางด้านหลังเสียงนั้นแกจำได้ไม่ลืมมันเป็นเสียงของเจ้านกยักษ์ตัวที่จับเพื่อนของแกไปนั่นเอง มันกำลังบินใกล้เข้ามาทางเบื้องหลัง ด้วยความกลัวว่าจะตกเป็นเหยื่อของมันแกจึงตัดสินใจกระโจนพุ่งตัวเข้าไปในสายม่านหมอกแล้ววิ่งฝ่าไปท่ามกลางความมืดสลัวและไอละอองที่เย็นเยือกจนจับขั้วหัวใจ ก็ช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนักพักหนึ่งต่อมาเมื่อพ้นจากกลุ่มม่านหมอกแล้วแกก็รอดพ้นออกมาจากดงมรณะมิติลี้ลับแห่งนั้นได้และพบเส้นทางเดินกลับคืนสู่บ้านเกิดเมืองนอนของแกอีกครั้ง เหตุการณ์การหลงทางเข้าไปในมิติดงมรณะลี้ลับแห่งนั้นทำให้เพื่อนของแกตายไปหมดทั้ง3คนเหลือแกรอดออกมาเพียงคนเดียวแต่ด้วยความสะพรึงกลัวจนสุดขีดจึงทำให้ผมบนหัวของแกที่เคยดกดำกลับกลายเป็นผมหงอกขาวโพลนไปจนหมดสิ้น ตาซอลาอดีตลูกหาบคนนั้นเล่าเรื่องจบลงแล้วก็เดินจากไปด้วยท่าทางที่เหม่อลอยเจ้าของเรือข้ามฟากคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ใกล้บริเวณนั้นได้หัวเราะขึ้นแล้วพูดบอกกับซางอุ่นเปิงว่า นายฮ้อยอย่าไปเชื่อมันนะไอ้นี่มันสติไม่ค่อยดีมันชอบเล่าเรื่องหลงมิติดงมรณะให้คนแปลกหน้าฟังเสมอแหละคนที่นี่เขาหูกันดีไม่มีใครเชื่อมันหรอก ซางอุ่นเปิงพอได้ฟังก็รู้สึกประหลาดใจเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะเป็นคล้ายตำนานนิทานผจญภัย แต่แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้พบว่าเรื่องราวการหลงมิติเข้าไปในดงมรณะลี้ลับที่นายซอลาเล่านั้นมันเป็นความจริงคือตอนบ่ายวันหนึ่งในปีต่อมาขณะที่กองวัวต่างของเขากำลังเดินทางอยู่ในเส้นทางกลางป่าสาละวินซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านของผู้คนมาก พลันก็เกิดมีม่านหมอกหนาสีขาวโพลนก่อตัวขึ้นทั้งเบื้องหน้าและลอยเคลื่อนใกล้เข้ามาเขาจึงนำพาวัวนำเดินฝ่าเข้าไปเรื่อยๆท่ามกลางไอละอองหมอกที่เยือกเย็น ครู่หนึ่งพอผ่านพ้นทะลุม่านหมอกนั้นออกมาได้พลันเขาและลูกน้องที่ไปด้วยกันต่างก็พากันพิศวงเพราะบัดนี้ป่ารอบด้านมันได้แปรเปลี่ยนไปกลับกลายเป็นป่าดงดึกดำบรรพ์ต้นไม้ล้วนสูงใหญ่ขนาดหลายคนโอบแต่ละต้นคงจะมีอายุนับร้อยนับพันปีทีเดียว นายฮ้อยเฮาหลงมาที่ไหนกันนี่ ใจโพวิ่งเข้ามาถามด้วยความตื่นเต้นประหลาดใจ นั่นนะสิที่นี่มันที่ไหนกัน เขาเองก็งงไม่อาจจะให้คำตอบได้ ไหนหอยดูสิภูเขาสูงทะลุก้อนเมฆหมู่เฮาฝันไปหรือเปล่า ตาอินตะก็อุทานหันไปมองรอบๆตัวคนอื่นๆก็พากันตะลึงไปตามๆกันส่างอุ่นเปิงใคร่ครวญพิจารณาดูอยู่ครู่หนึ่งก็แน่ใจว่าบัดนี้ตัวเองและคณะได้หลงเข้ามาในมิติที่เร้นลับกลางดงแห่งนี้เสียแล้วมันเป็นดงลึกดึกดำบรรพ์ที่วังเวงอย่าเยือกเย็น อย่าตกใจเราจะพยายามหาทางออกจากดงลี้ลับแห่งนี้ให้ได้มาตามมาไม่ต้องกลัว เขาปลอบลูกน้องของตนแล้วเคลื่อนกองวัวต่างเดินทางต่อไปอีกพักหนึ่งต่อมาก็ทะลุออกจากดงไม้สูงใหญ่ได้ ทางข้างหน้าเป็นโขดหินสลับกับทุ่งโล่งทำให้การเดินทางสะดวกกว่าในดงอากาศทั่วไปเย็นสบายมีกระแสลมพัดผ่านแต่ยังคงมีหมอกบางๆปกคลุมอยู่ทั่วไปแล้วทันใดนั้นทุกคนก็ต้องชะงักเพราะได้ยินเสียงกรีดร้องเล็กแหลมดังแว่วมาจากทางยอดเขาสูงเงาดำๆขนาดใหญ่เลือนรางของนกยักษ์ไม่ต่ำกว่า 7-8 ตัวปรากฏขึ้น อึดใจเดียวเท่านั้นพวกมันก็มาวนเวียนอยู่เหนือหัวของทุกๆคนมันโฉบเฉี่ยวไปมาอย่างรวดเร็วบางตัวก็ร่อนต่ำจนมองเห็นดวงตาสีแดงแวววาวราวกับสีเลือดมันร้องกรีดกรีดเป็นเสียงบาดจิตบาดใจ นายฮ้อย นกยักษ์ นกยักษ์ จายโพตะโกนสุดเสียงยืนตะลึงแลมองฉับพลันเจ้านกยักษ์ตัวหนึ่งก็พุ่งวูบเข้าหาจายโพส่างอุ่นเปิงซึ่งยืนระวังอยู่แล้วก็รีบตวัดปืนยาวประทับบ่าเหนี่ยวไกพ่นกระสุนออกไปอย่างรวดเร็วเสียงปืนระเบิดดังเปรี้ยงกัมปนาทเจ้านกยักษ์ดุร้ายตัวนั้นเสียหลักร่อนถลากระสุนปืนของเขาคงจะถูกจุดสำคัญของมันเข้าพอดีมันร้องกรีดแล้วพุ่งเข้าปะทะยอดไม้สูงเสียงดังโครมฝูงนกที่เหลือเมื่อเห็นเพื่อนของมันมีอันเป็นไปต่างก็พากันบินวนเวียนอย่างโกรธเกรี้ยวปีกกว้างใหญ่ยาวกว่า2 วาของพวกมันกระพือปะทะกับกระแสลมดังพึบพับพึบพับ ระวังมันจะเข้าโจมตีพวกเราแล้ว นายฮ้อยหนุ่มตะโกนเตือนลูกน้องของตน แล้วการต่อสู้ที่ดุเดือดก็เริ่มขึ้นปืนยาวของคนในกองวัวต่างที่มีอยู่จำนวน6กระบอกต่างถูกประทับเล็งยิงขึ้นไปเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนกยักษ์ที่ดุร้ายหลายตัวหมุนคว้างอยู่กลางอากาศพริบตาเดียวก็เสียหลักพุ่งหัวปักลงมากระแทกพื้นดินด้วยพลังแห่งกระสุนปืนที่ระดมยิงขึ้นไปมันร่วงตกลงมาตายที่พื้นดินจนเกือบหมดสิ้นเหลือรอดไปได้เพียง2ตัวที่บินหนีกลับไปยังยอดเขาสูง ส่างอุ่นเปิงเดินไปสำรวจดูเห็นพวกมันมีลักษณะคล้ายนกอินทรีปากงองุ้มกรงเล็บแหลมคม ตัวของพวกมันใหญ่เท่าคนสามารถโฉบจับคนไปกินได้อย่างสบาย อโหสิกรรมด้วยเถอะเจ้านกยักษ์กินคนพวกข้าจำเป็นต้องยิงพวกเจ้าเพื่อป้องกันตัว นายฮ้อยพวกมันมาจากไหนกันนี่เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็น ใจโพยังตื่นเต้นไม่หาย คงมาจากยอดเขาสูงลูกนั้นนั่นแหละรังของพวกมันคงอยู่ที่นั่น ส่างอุ่นเปิงบอกแล้วสั่งให้เคลื่อนกองวัวต่างทันทีเพราะรับรู้แล้วว่าแดนดงลี้ลับแห่งนี้มีภัยอันตราย เขาพยายามหาทางจะออกจากดงแห่งนั้นแต่ก็ไม่พบหนทางออกพอใกล้ค่ำจึงหยุดตั้งค่ายพักแรมอยู่ริมบึงแห่งหนึ่งเพื่อให้วัวทุกๆตัวได้กินหญ้ากินน้ำ รีบไปหาฟืนแห้งแล้วกลับมารวมกันที่ค่ายให้เร็วที่สุด เขาสั่งลูกน้องทุกคนด้วยความสังหรณ์ใจว่า คืนนี้คงจะเกิดภัยอันตรายอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นอย่างแน่นอนจึงกำชับเวรยามให้เฝ้าระวัง ประมาณ5 ทุ่มขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับด้วยความเหนื่อยอ่อนยามข้างกองไฟคือจายเสมกับเจ้าอ่องเล็กซึ่งนั่งโงกง่วงอยู่ก็ต้องผวาเพราะได้ยินเสียงร้องคำรามของสัตว์ร้ายบางชนิดดังแว่วมาจากดงมืดมันดังฮึมฮึมอย่างน่าสะพรึงกลัว ส่างอุ่นเปิงและคนอื่นๆซึ่งหลับอยู่พากันสะดุ้งตื่นคว้าปืนคว้าอาวุธวิ่งมารวมกันข้างกองไฟในขณะที่เจ้าสัตว์ร้ายลึกลับนั่นก็ส่งเสียงคำรามดังใกล้เข้ามา เสียงตัวอะไร ใช่เสือหรือเปล่า ทุกคนต่างถามกันด้วยเสียงที่พรั่นพรึงกระชับปืนและอาวุธหน้าไม้ในมือแน่นดวงตาจ้องไปทางทิศที่เสียงคำรามนั้นดังมา ครู่เดียวเท่านั้นทุกคนก็ได้คำตอบเงาดำทะมึนของสัตว์ร้ายในดงปรากฏตัวขึ้นที่คอมีขนยาวฟูปกคลุมหัวโตหูตั้งดวงตาทั้งคู่ลุกวาววาวสะท้อนกับแสงไฟ ปากกว้างแยกเขี้ยวส่งเสียงขู่คำราม สิงโต นั่นมันสิงโตนี่ หลายคนร้องอุทานด้วยความตื่นตระหนกแล้วก็ต้องพากันตะลึงหนักเพิ่มขึ้นอีกเพราะมันไม่ได้มาเพียงตัวเดียวกลับมีถึง2ตัวท่าทางดุร้ายพอๆกัน อย่ายิงนะลูกปืนของเราคงหยุดมันไม่ได้ตัวของมันใหญ่มากข้าจะขับไล่พวกมันด้วยควายธนูอาคม ส่างอุ่นเปิงบอกแล้วนำควายธนู2ตัวออกมาจากย่ามบริกรรมอาคมเสกเป่า ควายธนูอาคมเอ๋ยจงขับไล่เจ้าสิงโตคู่นี้ให้หนีไปอย่าให้มันทำร้ายผู้คนและฝูงวัว สิ้นเสียงอธิษฐานสั่ง ควายธนูอาคมอันทรงฤทธิ์ก็พุ่งวูบออกไป ตัวของมันทั้งสองขยายใหญ่โตกลายเป็นมหิงสาตัวดำทะมึนเขาแหลมยาวโง้ง ตัวหนึ่งพุ่งเข้าหาสิงโตตัวผู้ อีกตัวหนึ่งพุ่งเข้าหาสิงโตตัวเมียสิงโตในดงลี้ลับคำรามลั่นมันไม่รู้อิทธิฤทธิ์ของควายธนูมันต่างเพ่นเข้าตะปบอย่างดุร้ายหมายจะขย่ำกัดที่ใต้ลำคอตามที่พวกมันเคยไล่ล่าควายป่าทั่วไป แต่แล้วพวกมันก็ต้องผิดหวังพอพวกมันพุ่งเข้าหาควายธนูก็ก้มลงเอาเขาขวิดอย่างแรงจนร่างของพวกมันลอยคว้างแล้วร่วงตกลงมากระแทกกับพื้นดินเสียงดังพลักกลิ้งกระเด็นหลุนๆไปอย่างไม่อาจต้านทานนางสิงโตร้องอู้ลุกขึ้นได้ก็วิ่งกระเพกกระเพกหนีถอยไปตั้งหลักเหลือแต่สิงโตตัวผู้ที่ยังคงโกรธแค้นไม่ยอมแพ้มันรวบรวมกำลังกระโจนเข้าหาอีกเป็นหนที่สองคราวนี้มันเจ็บหนักยิ่งกว่าเก่าเพราะถูกควายธนูเอาเขางัดจนเลือดสาดกระเด็นกลิ้งไปไกลยิ่งกว่าเดิม ส่างอุ่นเปิงพรฤทธิ์ของควายธนูเขาร้องกำชับสั่งไปว่า ควายธนูอาคมเอ๋ยแค่ขับไล่พวกมันไปก็พอแล้วจงไว้ชีวิตของพวกมัน ควายธนูก็รับรู้คำสั่งแกว่งเขาวิ่งควบเข้าขับไล่ทันทีสิงโตในดงลี้ลับทั้งสองหันหลังกลับพุ่งกระโจนเพ่นหนีไปอย่างไม่คิดชีวิตควายธนูอาคมก็วิ่งไล่เกิดเป็นเสียงพุ่งปะทะต้นไม้พุ่มไม้ดังโครมครามโครมครามครู่เดียวต่อมาเหตุการณ์ร้ายก็สงบลง ไปนอนกันเถอะมันหนีไปแล้วไม่ต้องกลัว นายฮ้อยหนุ่มปลอบลูกน้องทุกๆคนแล้วต่างพากันกลับเข้านอนด้วยความโล่งใจ รุ่งเช้าวันต่อมาหลังจากหุงหาอาหารกินกันแล้วส่างอุ่นเปิงพากองวัวต่างของตนเดินทางต่อเขาพยายามจะหาเส้นทางออกจากดงมรณะลี้ลับแห่งนั้น เขาเดินทางกันแทบทั้งวันแต่ก็ยังไม่พ้นยังคงหลงอยู่ในแดนดงแห่งนั้นตามเดิม นายฮ้อยเมื่อไหร่หมู่เฮาจะพ้นจากดงแห่งนี้วันกับคืนหนึ่งแล้วนะที่หมู่เฮาหลงอยู่ ใจโพถามด้วยเสียงสั่นหวั่นไหว ข้าก็ยังไม่รู้แต่หวังว่าพรุ่งนี้เราอาจจะพ้นแกอย่ากลัวไปเลย พอใกล้ค่ำคืนวันที่สองส่างอุ่นเปิงพาทุกๆคนไปตั้งค่ายพักนอนอยู่บริเวณลานกว้างกลางดงอีกแห่งหนึ่ง เขาตอกหลักมนอาคมป้องกันภัยไว้ทั้งสี่ทิศเหมือนเช่นทุกๆคืนที่ผ่านมา อย่าออกไปนอกเขตหลักมนเป็นอันขาดจงอยู่ในเขตค่ายของเรา กำชับทุกๆคนแล้วต่างแยกย้ายกันเข้ากระโจมและเพิงพักของตนนายฮ้อยหนุ่มยังไม่นอนเขานั่งภาวนาอยู่ตลอดเวลาเพราะรู้ว่าภัยลึกลับจะต้องเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ แล้วก็เป็นความจริงอย่างที่คิดพอประมาณ3 ทุ่มเศษเสียงยามข้างกองไฟก็ร้องตะโกนลั่นด้วยความตื่นตระหนกดังมาว่า มือผี มือผี ส่างอุ่นเปิงพุ่งตัวออกจากกระโจมไปที่ข้างกองไฟตาสวยจันกับคำแปงเป็นยามคู่กันคนทั้งสองมีสีหน้าตื่นตระหนกชี้มือให้ดูบางสิ่งบางอย่างในความมืดสลัวเบื้องนอก นั่นมันอยู่นั่นนายฮ้อย คำแปงร้องบอกเสียงสั่นรัวส่างอุ่นเปิงมองตามได้แลเห็นสิ่งลี้ลับคือมือยาวใหญ่เกือบเท่ากระด้งข้างหนึ่งโผล่ออกมาจากดงมืดมันยืดเข้ามาใกล้นิ้วขนาดใหญ่ขยับไปมาอย่างน่าสยองกลัว มือผี มือผี คนในกองวัวต่างพากันอุทานร้องถอยหลังกรูดในขณะที่มือผีข้างนั้นพยายามจะยื่นเข้ามาไล่จับผู้คน ส่างอุ่นเปิงกระชากดาบลงอาคมออกจากฝักร้องบอกทุกๆคนว่า ถอยไปถอยไป ข้าจะจัดการกับมันเอง แล้วเขาก็เดินย่างเข้าหาอย่างระมัดระวังมือขวากระชับดาบไว้มั่นเจ้ามือผีขยับนิ้วสายไปมาราวกับงูที่แผ่พังพานมันเป็นภาพของอสุรกายที่หลอกหลอนพอเข้าไปใกล้ได้ระยะเมื่อมือผีลึกลับข้างนั้นพุ่งเข้าหาหมายจะตะปบส่างอุ่นเปิงก็ฟันฉับสวนไปอย่างสุดแรงเกิดพลังดาบลงอาคมทำให้นิ้วหลายนิ้วของมือผีขาดกระเด็นตามด้วยเสียงหวีดร้องอย่างเจ็บปวดสุดชีวิตแล้วภาพมือผีที่น่าสยองนั้นก็หายวับเข้าไปยังในดงไม้ไม่โผล่ออกมาให้ใครๆได้เห็นอีกเลย คืนนั้นภาพมือผีทำเอาหลายคนนอนผวาหลับๆตื่นๆจนกระทั่งรุ่งแจ้งหุงข้าวทำกับข้าวกินกันแล้วส่างอุ่นเปิงก็บอกลูกน้องทุกคนอย่างมั่นอกมั่นใจขึ้นว่า เตรียมตัวออกเดินทางวันนี้พวกเราจะต้องพ้นจากดงมรณะลี้ลับแห่งนี้แน่นอน จริงเหรอนายฮ้อยจริงเหรอ หลายคนถามด้วยความดีใจ จริงสิไปรีบไปกันเถอะ เขาบอกแล้วให้สัญญาณวัวนำก้าวเดินเจ้าวัวนำแสนรู้ร้องมอ มอ ตัวอื่นๆก็ร้องรับจนเสียงก้องสะท้อนไปทั่วพงไพร เดินไปเดินไปอีกประมาณชั่วโมงเศษก็มาถึงทุ่งหญ้ากว้างอีกแห่งหนึ่งแล้วจู่ๆม่านหมอกหนาก็ลอยลงมาจากท้องฟ้าปกคลุมเต็มทุ่งหญ้าเบื้องหน้าจนเห็นเป็นสีขาวพราวโพลนราวกับม่านที่กั้นบังแล้วบัดดลนั้นเสียงกรีดร้องเล็กแหลมสะท้านใจของนกยักษ์สองตัวที่เหลืออยู่ก็ดังแว่วมาอีกหน นกยักษ์มันมาอีกแล้วนายฮ้อย มันบินใกล้เข้ามาแล้ว จ่ายโพตะโกนลั่นส่งเสียงเตือนภัย เข้าไปหลบในม่านหมอกเข้าไปหลบในม่านหมอกต้อนวัวเข้าไปเร็วเข้า นายฮ้อยหนุ่มร้องสั่งพลางยิงปืนขึ้นฟ้าสกัดหลายนัด ครั้นพอเห็นลูกน้องและกองวัวต่างลับหายเข้าไปในม่านหมอกได้หมดแล้วเขาก็พุ่งกระโจนตามไปติดๆทุกๆคนเดินฝ่าสายหมอกหนาทึบไปพักหนึ่งก็ทะลุผ่านออกมาได้และแล้วทุกคนก็ต่างอุทานร้องกันขึ้นด้วยความพิศวงเพราะบริเวณรอบๆตัวณบัดนี้ได้กลับกลายเป็นเส้นทางเดินในแดนป่าสาละวินตามเดิมส่วนดงมรณะในมิติลี้ลับนั้นได้หายไปไม่เหลืออยู่เลย โอ้ย คิดว่าจะไม่รอดซะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนี่ ผู้คนในกองวัวต่างพากันพิศวงงงงวยไปตามๆกัน ส่างอุ่นเปิงเดินไปคิดไปพลางเขาก็พิศวงใจไม่ต่างจากคนอื่นเช่นกัน เขาหวนคิดถึงคำพูดบอกเล่าของใครคนหนึ่งที่เคยได้ฟังมาเมื่อปีกลายก็ประจักษ์แก่ใจของตนเองว่ามิติลี้ลับดงมรณะนั้นไม่ใช่เป็นตำนานที่เลื่อนลอยเพราะเขาได้เห็นมาแล้วกับตาว่ามันมีอยู่จริงๆมีอยู่จริงๆในแดนป่า สา ละวิน